เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีโฆษกพรรคพลังประชารัฐแจงปมพรรคก้าวไกลร้องกรุงศรีวิไลมีละครรีรันซ้ำช่วงหาเสียงไม่เกี่ยวกับพรรคและผู้สมัครยืนยันเป็นลิขสิทธิ์ของสถานีโทรทัศน์พิจารณาออกอากาศเตรียมทำหนังสือถามช่องเจ็ดและชี้แจงกกต. สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีชาวบ้านร้องตรวจสอบด่วนรถแบ็คโฮขุดปรับพื้นที่เชิงเขาเกล็ดฉลามสัตหีบเกือบเจ็ดสิบไร่หวั่นเป็นการบุกรุกทำลายป่า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีโรงแรมดังห้าดาวภูเก็ตยูเซนมายาภูเก็ตรีสอร์ทประกาศปิดตัวถาวรหลังกระทบสถานการณ์โควิดอย่างหนักหลังเปิดเป็นทางการได้เพียงหกปีเท่านั้นล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด จังหวัดยะลาเดินเท้าลาดตระเวนในพื้นที่เป้าหมายเพื่อกดดันกลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup